สวัสดีครับ ตอนนี้หลายท่านสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับมาตรการแจกเงินเยียวยา 3,500 บาท รวม 2 เดือนนะครับ ก็ได้คนละ 7,000 บาทสำหรับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 และลอกใหม่นี้ ซึ่งในเบื้องต้นนะครับ ก็จะแจกเงินช่วยเหลือให้กับผู้ที่เป็นแรงงานนอกระบบ ผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระนะครับ พ่อค้าแม่ขายรายย่อยต่างๆ รวมถึงพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ เพราะว่าอาจจะไม่ค่อยมีหลักประกันในเรื่องของการประกอบอาชีพนะครับ รวมถึงอาจจะ ต้องใช้จ่ายเงินแบบวันต่อวันนะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็ต้องให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนที่สุดนะครับ ซึ่งล่าสุดคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้แถลงข่าวว่าณตอนนี้ทางกระทรวงการคลังกำลังจัดเตรียมข้อมูลจัดเตรียมรายละเอียด หลักเกณฑ์กฎกติกาต่างๆนะครับในการลงทะเบียนรับเงินเยียวยาเดือนละ 3,500 บาทนี้ เพื่อนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีในวันอังคารหน้านะครับ ก็คือวันอังคารที่ 19 มกราคม 64 ก่อนที่จะมีการประกาศหลักเกณฑ์อย่างชัดเจน และช่องทางในการลงทะเบียนนะครับ ซึ่งก็จะใช้ช่องทางระบบออนไลน์เหมือนเช่นที่ผ่านมานะครับ ซึ่งโครงการนี้จะเรียกว่าโครงการเราชนะ และถ้าใครที่ลงทะเบียนแล้วและผ่านเกณฑ์นะครับ ก็จะได้รับเงินอย่างเร็วที่สุดนะครับ ก็คือภายในเดือนมกราคม 64 นี้ น่าจะช่วงปลายเดือน หรือว่าอย่างช้าเนี่ยน่าจะได้รับเงิน 3,500 บาทก้อนแรกในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ 64 นี้ครับ เชิญฟังเสียงชัดๆจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับ
บรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ก็จะครอบคลุมในเรื่องของพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มนะครับ ในกลุ่มนี้ก็คงจะต้องมีการกำหนดในเรื่องของคุณสมบัติผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็กำหนดไว้ว่า คนละ 3,500 เป็นเวลา 2 เดือนนะครับ รัฐบาลก็ จะช่วยในเรื่องของบรรเทาความเดือดร้อน ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกัน เราก็จะนำเสนอคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบในวันอังคารหน้าเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนในเรื่องของการที่จะต้องเราจะใช้ระบบ เทคโนโลยีทั้งหมดก็คือการลงทะเบียน ผ่านแอปพลิเคชัน หรือผ่านเว็บไซต์นะครับ ซึ่งอันนี้ก็กำหนดวันที่จะลงทะเบียน แล้วก็พี่น้องประชาชนก็จะได้รับเงินส่วนนี้นั้น เราก็จะพยายามทำให้เร็วที่สุดนะครับ ให้ ให้ได้เป็นอย่างเร็วนี่ก็ภายในสิ้นเดือนมกรานะครับ หรืออย่างช้านะครับที่จะ สามารถที่จะกดรับเงินได้นั้นเนี่ยก็กดในตู้ ATM นะครับก็อย่างช้าที่สุดก็ไม่เกินสัปดาห์แรกของเดือนกุมภานะครับอันนี้ก็จะ ครอบคลุมให้เป็นเวลา2เดือนนะครับอันนี้ก็